วันนี้เวลา 10:32 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด บ้านนกเหาะ ตำบลดงครั่งใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ทรงเปิดงานกิจกรรมเดินตามรอยพ่อและมรดกพ่อ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชา ที่สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดได้น้อมนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจ ช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกในรูปแบบ เดินตามรอยพ่อและมรดกพ่อ และทำการเกษตรตามพ่อสอนพ่อทำพ่อให้ ช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตและประสบผลสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ โอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัลแก่สมาชิกสหกรณ์ดีเด่น และผู้ชนะการประกวดค้นหาสุดยอดความหอมข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ด ปีการผลิต 2566/67 มี 2 ประเภทคือ ประเภทสหกรณ์ได้แก่สมาชิกสังกัดสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด และประเภทกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ และศูนย์ข้าวชุมชนได้แก่เกษตรกรสังกัด กลุ่มเกษตรกรทำสวนเมืองทอง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดจดทะเบียนเมื่อ 18 เมษายน 2520 มีเขตการดำเนินงานพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยรวม 13 ตำบล 175 หมู่บ้าน ในอดีตช่วงปี 2525 ถึง 2527 สหกรณ์ประสบภาวะขาดทุนต้องเข้าแผนฟื้นฟู ได้น้อมนำศาสตร์พระราชาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนปฏิบัติงานกำหนดแผนแก้ปัญหาหนี้ค้างชำระให้สมาชิกนำข้าวเปลือกส่งชำระหนี้แทนจัดหาเมล็ดข้าวพันธุ์ดีปุ๋ยจำหน่ายให้สมาชิกในรูปแบบเงินกู้ไม่คิดดอกเบี้ยส่งผลให้สหกรณ์กลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้ง ผลประกอบการณวันที่ 31 มกราคม 2567 สหกรณ์มีทุนดำเนินงาน 3,460 ล้านบาท มีทุนเรือนหุ้น 224 ล้านบาท มีทุนสำรอง 138 ล้านบาท ธุรกิจรวบรวมข้าวเปลือก 1,038 ล้านบาท ธุรกิจแปรรูปข้าวสารและผลพลอยได้ 235 ล้านบาท และธุรกิจอื่นๆอีกกว่า 80 ล้านบาท ปัจจุบันสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดดำเนินงานตามหลักการและอุดมการณ์สหกรณ์เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิก ธุรกิจหลักคือเรื่องข้าว ในอนาคตมีแผนจะพัฒนาธุรกิจโรงสีข้าวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มในธุรกิจข้าวหอมมะลิด้วยการใช้เทคโนโลยีช่วยกระตุ้นสารหอมในข้าว สร้างตราสัญลักษณ์ รวมทั้งขยายช่องทางจำหน่ายไปยังต่างประเทศ นอกจากนี้มุ่งสร้างเครือข่ายสหกรณ์ทั้งในจังหวัดร้อยเอ็ดและเครือข่ายสหกรณ์ทั่วประเทศให้เกิดการแลกเปลี่ยนความร่วมมือด้านอื่นๆอย่างเป็นรูปธรรม โอกาสนี้ทรงเยี่ยมสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด ปัจจุบันมี 8,910 ครอบครัว 156 กลุ่ม สมาชิกทั้งหมดประกอบอาชีพทำนาในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ มีพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิมากกว่า 158,000 ไร่ เมื่อได้รับการส่งเสริมให้น้อมนำศาสตร์พระราชาไปปรับใช้ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ปัจจุบันสหกรณ์มีผลกำไรสุทธิ 33 ล้านบาท 294,155 บาท 91 สตางค์ สมาชิกได้รับเงินปันผลเฉลี่ยคืนตามส่วนธุรกิจอย่างเป็นธรรม มีการจัดตั้งทุนสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือสังคม เป็นมรดกส่งต่อให้สมาชิกรุ่นต่อไป สร้างความศรัทธาและเป็นที่พึ่งของสมาชิกสหกรณ์รวมถึงเกษตรกรทั่วไปอย่างยั่งยืน เวลา 13:11 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโพนหาด ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งดำเนินงานภายใต้โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดตั้งเมื่อปี 2556 เพื่อให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตของตนและครอบครัวในยุคโลกาภิวัตน์ได้อย่างดีและมีความปกติสุข โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ดำเนินชีวิต สามารถพึ่งพาตนเอง มีอาชีพ มีรายได้ ปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ในครอบครัวดีขึ้น มีกำลังส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาบุตรหลาน ส่งผลให้ชุมชนเข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืน ในจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดตั้งกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน 5 กลุ่ม มีสมาชิก 285 คน แบ่งเป็น 5 ระยะได้แก่ ระยะที่ 1 ปี 2556 บ้านปอพาน ตำบลปอพาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด มีสมาชิก 73 คน ระยะที่ 2 ปี 2557 บ้านโพนหาด ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย มีสมาชิก 88 คน ระยะที่ 3 ปี 2558 บ้านผือหี ตำบลดงแดง อำเภอจตุรพักษ์พิมาน มีสมาชิก 33 คน ระยะที่ 4 ปี 2559 บ้านนานวล ตำบลนานวล อำเภอพนมไพร มีสมาชิก 31 คน และระยะที่ 5 ปี 2560 บ้านมารี ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ มีสมาชิก 60 คน กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโพนหาดมีสมาชิกเริ่มต้น 47 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา มีอาชีพเสริมคือเลี้ยงโคไก่และปลูกผักสวนครัว ได้ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องหลากหลาย อาทิการปลูกข้าวขาวดอกมะลิ 105 นำมาแปรรูปเป็นแป้งข้าวหอมมะลิ 105 สามารถนำวัตถุดิบไปใช้ทำขนมโดนัทเค้กกล้วยหอม ขนมดอกจอก และนำไปทำสบู่ได้ มีการแปรรูปผลผลิตด้านการเกษตรเช่นการทำน้ำสมุนไพร มะนาวน้ำผึ้ง น้ำดอกอัญชัน วุ้นกะทิ มีการทำพัดยศด้วยมือ และส่งเสริมให้สมาชิกทุกคนทำบัญชีครัวเรือน วางแผนการใช้จ่าย สนับสนุนให้รู้จักออมเงิน นอกจากนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงและหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีคณะศึกษาดูงานและนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัดเดินทางไปศึกษาดูงานต่อเนื่อง สำหรับแผนดำเนินงานระยะต่อไปคือพัฒนาสินค้าเข้าสู่มาตรฐาน GAP เพิ่มมากขึ้น ปรับปรุงสร้างอาคารทำความสะอาดคัดแยกบรรจุภัณฑ์ผลผลิต และรับสมัครสมาชิกใหม่ในชุมชนเพิ่มตามความสมัครใจ รวมถึงการขอรับรองมาตรฐานอย.สำหรับกิจกรรมการแปรรูปปัจจุบันมีสมาชิก 88 คน มีเงินออมของกลุ่มตั้งแต่เริ่มดำเนินงาน 498,220 บาท รายได้ครัวเรือนสมาชิกเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 4,000 บาทต่อเดือนคิดเป็น100% รายจ่ายครัวเรือนลดลงเฉลี่ย 1,500 ถึง 2,000 บาทต่อเดือนคิดเป็น50%โอกาสนี้ทอดพระเนตรฐานเรียนรู้และการผลิตน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพสำหรับใช้ในครัวเรือน ผลิตจากเศษพืชผักเศษอาหารในชุมชน ลดต้นทุนและยังเป็นจุดถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรที่มาอบรมศึกษาดูงาน มีการให้บริการน้ำหมักชีวภาพแก่สมาชิกที่ปลูกผักรอบพื้นที่โครงการด้วย ต่อจากนั้นทอดพระเนตรฐานเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษพืชผักส่วนใหญ่เป็นผักสวนครัว อาทิคะน้า พริกต้นหอม ใช้กระบวนการดูแลบำรุงรักษาแบบเกษตรอินทรีย์ ได้รับการรับรองมาตรฐานทั้ง Organic Thailand และ GAP เป็นที่ต้องการของตลาด มีแหล่งรองรับในการจัดจำหน่าย ซึ่งทุกกิจกรรมที่ทางกลุ่มได้ดำเนินการนั้น ได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน